ปรับแค่สิ่งนี้สิ่งเดียว ผู้หญิงจะเข้าหาคุณง่ายขึ้น และตัวคุณเองก็จะเข้าหาผู้หญิงง่ายขึ้น มาลุยกัน ภายนอกสำคัญมาก เพราะว่ามนุษย์เรามองกันด้วยที่ภายนอกสายตาที่เห็นก่อน สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินก่อนว่ามันคืออะไร แล้วตีความจากประสบการณ์ที่เห็น มาลุยเรื่องเนื้อหากันเลย มันหมายถึงถ้าคุณลงทุนภายนอกให้คุณดูดีที่สุดเท่าที่จะดูดีได้ ในบริบทสังคมที่คุณอยู่นะ ถ้าแบบว่าเฮ้ยคุณแต่งตัวดีในอีกทวีปหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะแต่งตัวดีในอีกทวีปหนึ่งอ่ะ ภัยคุกคามที่ลดลง เนื่องจากคุณมีการลงทุนในตัวเอง คุณแต่งตัวดีมีเทส คุณดูแลตัวเองดี คุณมี การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ มีร่างกายที่ดูแล้วสมบูรณ์แบบดูเหมือน พูดง่ายๆโดยรวมนะครูตี๋จะสรุปสั้นๆเลย คุณดูเหมือนมีอะไรจะเสีย เข้าใจตรงนี้ไหม คือคุณมีอะไรจะเสียให้นึกถึงอย่างนี้ ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนเขามีอะไรจะเสียแน่ๆ ดูมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ดูแล้วมีอะไรจะเสียบางอย่าง คุณจะรู้เลยว่าเขาจะไม่ทำอะไรบ้าๆแน่นอน ต่างกับคนที่เหมือนว่าไร้หัวนอนปลายเท้า เขาพร้อมจะทำอะไรบ้าๆได้เสมอ เพราะเขาเองไม่มีอะไรจะเสีย อารมณ์เหมือนแบบมีคนมาหาเรื่องโดยที่แบบเป็นกุ้ยมาเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไปชนกับเขาอะ เขาชกคุณทีหนึ่งชีวิตเขาไม่มีอะไรต้องจ่าย แต่คุณชกเขาทีหนึ่งคุณมีอะไรต้องจ่ายในชีวิตเยอะมาก มากกว่าเขาเก็ตข้อนี้ไหมอันนี้นี่คือเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆเหมือน คุณขับรถ เป็นเฟอร์รารี่ไปชนกับซาเล้งซึ่งเมื่อก่อนครูตี๋ก็ขับซาเล้งอะนะ <laughs> ในตอนสร้างตัวใหม่ๆ ประมาณนี้นึกออกไหม คือมันแลกกันไม่คุ้มอะซาเล้งกูไม่มีอะไรจะเสียขูดแม่งเลยเอาไอ้ข้างๆอะพ่วงข้างขูดเลยเฟอร์รารี่บอกโหโดนขูดไปนิดเดียวค่าขูดนี่500,000อะแต่ ไอ้ซาเล้งบอกเฉยๆอะไม่มีอะไรไม่ตั้งใจมีอะไรไหม เต็มที่ก็ติดคุกแต่ชีวิตข้างนอกกูก็เละอยู่แล้วเข้าใจตรงนี้คือเขาไม่มีจะเสียเราเลยทำให้คนส่วนใหญ่กลัวตรงนี้ เชื่อว่าหลายคนจะเข้าใจสิ่งที่ครูตี๋กำลังสื่อคือ หลายคนเลยกลัวตรงนี้ และในเมื่อมองในมุมมองผู้หญิงคือเฮ้ยผู้ชายคนนี้กำลังเข้ามาคุกคามเราแต่ถ้าเราทำตัวเองให้ดีดูดีที่สุดเท่าที่จะดูดีได้แตกต่างในแบบที่ดีที่สุดนะ คุณจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้คุกคามอะไรเธอเพราะคุณมีอะไรจะเสียคุณลงทุนในตัวเองมาแล้ว คุณผ่านเทสคุณผ่านการศึกษาคุณผ่านการเรียนรู้บริบทของสังคมมาแล้วเก็ตข้อนี้ไหมแต่งตัวได้ถูกต้อง การวางตัวดีทำหน้าไม่หื่นใส่เธอ ทำให้เธอเข้าหาคุณง่ายขึ้นแบบผู้ชายคนนี้น่าสนใจแล้วเวลาคุณจะเดินเข้าหาเธอ เธอจะรู้สึกโอ้โหผู้ชายคนนี้เทสดีเข้าหาฉันฉันจะทำยังไงดีนะให้เขาชอบฉันเขาคุยตรงนี้5 นาทีเนี่ยจะทำยังไงดีให้เขาขอเบอร์ฉันให้ได้มันต้องอารมณ์ประมาณนี้ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บ จะทำยังไงให้มันติดวะนี่ไม่ใช่หน้าที่ผู้ชายนะ ทำยังไงให้ติดหน้าที่ผู้หญิงจัดการให้คุณชอบส่วนคุณมีหน้าที่อาจจะเปิดทางแล้วเดินเข้าไปหาเธอนิดหน่อยแล้วนำเสนอว่าเอ้ยประมาณนี้นะแบบนี้นะเปิดบทสนทนาแล้วดูว่าเธอชอบเราไหมฉะนั้นภายนอกสำคัญมากและ ครูตี๋บอกเลยว่า เมื่อคุณมีทำภายนอกของคุณให้เจ๋งให้ดูดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้นะห้าม over finance นะ โลกนี้จะปฏิบัติกับคุณดีขึ้นและความภูมิใจความมั่นใจคุณจะมาด้วยเห็นข้อนี้ไหมมันคืออะไรมันคือการลงทุนในตัวเองนั่นเอง เก็ตข้อนี้นะโอเคสำหรับใครต้องการลงลึกเรื่องการจีบสาวเรื่อง การประคองความรักเรื่องการ reverse กลับมาว่าแบบตอนนี้ทะเลาะกำลังจะเสียผู้หญิงไป และอยากจะได้เธอกลับมาสนใจเราเหมือนเดิมและกลับมารักกันได้เนี่ยครูตี๋ไม่ได้บอกว่า 100% ครูตี๋แนะนำคอร์สแมนซัม ตัวนี้เรียกว่าจะแก้ปัญหาครอบคลุมครอบจักรวาลที่คุณจะต้องเจอไม่ขาดไม่เกินพอดีพอดีปัจจุบันราคาอยู่ที่ 3,900 บาทวิธีสมัครคลิกลิงก์ LINE แอดจาก โปรไฟล์ของครูตี๋ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยแหละแล้วขึ้นไปด้านบนคลิกลิงก์ LINE แอดแล้วถามหาคอร์สแมนซัมโอนเงินชำระเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าเรียนได้เลยในกลุ่มบิดของ Facebook โอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ ภายนอกสำคัญมาก เป็นสิ่งแรกที่ทุกคนบนโลกจะเห็นคุณ ฉะนั้นอย่าละเลยมันเด็ดขาดสวัสดีครับ